สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเมื่อช่องตองพรพรหมขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านจะได้เห็นคลิปมีประโยชน์ต่อท่านทุกทีครับ วันนี้ 30 มีนาคม 2564 ครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัตินะครับ เงินตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 500 บาท ต่ออีก 3 เดือนให้กับอสมอสสทั่วประเทศครับได้อีก500 บาทนะครับตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เมษาถึงมิถุนา64ครับซึ่งผลการประชุมครม.ก็เสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายโฆษกรัฐบาลก็ได้ออกมาแถลงก็เราก็ฟังข่าวมาแล้วว่าอสม.เฮครับได้ต่ออีก3 เดือนเมษาพฤษภามิถุนาขอแสดงความยินดีด้วยครับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ